สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้เจสิพามากินตำซั่วแตงกุ้งสะดุ้งนี่ น้ำปลาร้านัวๆแล้วกินกับแคบหมูเออแคบหมู <laughs> กากไก่ผักกาดหอมมีบะเขือเหลืองน้ำ มีแตงกวานะจ๊ะเนาะก่อนกินจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจินพาแซบหน่อยเด้อค่ะมีทั้งเพจแล้วก็ YouTube นะคะเนาะจังใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อมากินกันเลยพี่น้อง หนังไก่ทอดกรอบๆเลยแซ่บๆเลยมื้อนี้ ซดน้ำเลยบะเขือเลย อืม อืม ตำใส่แตง อืม ขนมเส้นแห้ง เอามาลวกเอง มะเขือ เอามาจากบ้านในแรง กรอบๆเลยจ้ะนี่ อืม อืม จินไปรับเคอรี่พี่น้อง มา กินต่อได้ปะเนี่ย อืม สดมะเขือกันนะ อืม กุ้ง วันนี้กินใส่กล่องซัมซุงเลยพี่น้อง จินรู้สึกว่าสีมัน มัวมัวมันมัวมัว กล่องมั่วๆ ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ อือหือ มันเป็นขนมเส้นแห้งเอามาลวกเอา อืม ทดน้ำปลาแดกนะ สะใจ น้ำปลาแดกข้นๆเลย อืม มีหนังไก่ทอดเลย สัญญามันประกอบ ถ้าถ้าเอาลงน้ำส้มตำ กุ้ง สดน้ำไปน้อง หนังไก่กรอบกรอบ สดเลยเผ็ดๆเลย สวงเลยแบบนี้พี่น้องเลย น้ำปลาแดก กินใส่ปลาแดก ปลาร้า ปลาป้าชะม้อย ก็ปลาแดกของแม่ แม่ต้มปลาแดกมาให้นะจ๊ะ มื้อนี้กิน กินขนมจีนแห้ง ตำแตง อืม สะใจพี่น้องเอ้ย สดน้ำปลาแดกกับมะเขือกัน โอ้ย มื้อนี้แซ่บคักสมกับอยากอีหลี โอ้ยพี่น้องเอ๋ย แต่ว่ากล่องสีม่วงๆนิดนึงขอโทษขออภัยเด้อจ้าไปแล้วค่ะสำหรับคลิปกิน ตำซั่วแตง กุ้งสะดุ้งนะจะเผ็ดๆแซ่บๆปลาแดกนัวๆเลย กินกับมะเขือเหลืองหนังไก่ทอดกรอบๆนะจ๊ะเนาะไปแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้จินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจินพาแซบเด้อค่ะมีทั้งเพจแล้วก็ YouTube นะคะเนาะจังใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย